มาเราเจอคุณ ที่เป็นเกสนะ มายงขวา เจอม้าเทียม ม้าเทียมเหนียวแน่นนะ ตามรูปนะครับม้าเทียมคู่กลางนะครับ โอเค ผมกดยิงระเบิดใส่นะ กลัวไหมครับโอ้โหกลัวนะครับหลบนะครับผมแทงเข้าไป ไม่กินนะครับ ช็อตนี้กินโคนกิน นี่มีผมผมเห็นแต้มอะไรบางอย่างไม่รู้ดีหรือเปล่านะผมว่ามันน่าเล่นดี กินเลยครับนี่ช็อตนี้อาจจะงงนะว่าทำไมนี่ครับแทงแทงโคนตาย ไม่รู้ดีหรือเปล่านะ น่าจะพอเล่นได้นะครับ แต่จะได้ไม่มากนะโคนกับเม็ดแล้วก็ แต่ว่า อืม โอเคละ not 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 bad นะ แทงเบี้ยเม็ดลงมา โอ้ แทงเบี้ยแล้วเม็ดลงมานะ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ผมแทงนี่แล้วกัน ให้มัน ดูวิกวิกนิดนึง โอ้แล้วเขาจะยึด center เนาะ กินเม็ดกินแทง หงายกินกินหงาย อืมโอเคผมแทงนี่ ให้แต้มมันอลหม่านนะครับ ผมเดินให้แต้มมันเกิดความสับสน แต่การชนะนั้นยังเป็นเรื่องที่ห่างไกลนะ กินมาโคนไล่ อืม โอเคนะเอาเบี้ยสูงก็ได้ไม่อยากได้เท่าไหร่ จริงๆผมถอยมานี่ก็อาจจะดีก็ได้นะผมไม่รู้สิเอ้าเขาไม่เอาหรอ ผมเรือไปเข้าไปเป็นไงบ้าง เรือเข้าไป ก็ยังทำอะไรไม่ได้ มันก็เข้าไปเถอะ โอ้โห เข้าไปอีกเป็นไง จะตายไหมเนี่ยเอาเข้าไปอีกอ่ะลองดูเข้าไปอีก เดี๋ยวมาเข้าไปอีกแล้วเรือลุกจนนะผมไม่รู้หน้านี่ผมใช้จินตนาการล้วนๆเลยนะ หมากความคิดเห็นนะ อ๋อโคนกันนะ เออ โคนลงไปกันเหรออืมเหนียวนะ โคนลงไปกันเหนียวแฮะ โอเค ผมเอาม้าไปอีกตัวนะ ไปช่วยยิง เข้าซ้ายเข้าขวา โอเค ม้าลงไปโคนกัน เชส ผมหลบเลยนะ ผมหลบเข้ามุมเลย อืม เดี๋ยวม้าลงไปจับโคนละ โอ้โหกำลังจะไปอยู่แล้วนะครับ ไปเลย อืม ให้กินนะ เดี๋ยวมาลูกลอยนะครับ แล้วเรือลุกจน อ๋อ นี่แต้มนี้เรือกินม้าเลยนะครับ โอเค ลุกจนนะครับ สวยงาม โอ้โห แต้มนี้เกมนี้ผมไม่รู้ผมเดินถูกหรือเปล่า แต่ว่า คือใช้ความคิดเห็นล้วนๆนะครับ แล้วก็ผมว่าสวยดีนะ ขอบคุณนะครับ